จะมาสปอยหนังเรื่อง The Little Mermaid เป็นเรื่องราวของนักข่าวหนุ่มกับหลานสาวที่ได้ไปเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งจนพวกเขาได้พบกับนางเงือกจริงๆ เรื่องราวเริ่มต้นที่คุณย่าท่านหนึ่งได้เล่านิทานก่อนนอนให้หลานสาวทั้งสองคนฟัง เธอได้เล่าว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงเงือกน้อยคนหนึ่งได้ว่ายขึ้นไปบนผิวน้ำแล้วเธอก็ได้พบกับสิ่งที่เธอต้องตาต้องใจ เธอได้พบกับเจ้าชายที่เป็นรักแท้ เมื่อเรือของเจ้าชายอับปาง เงือกน้อยก็ตรงเข้าไปช่วยเขาอย่างไม่คิดชีวิต แล้วเธอก็ได้แต่สงสัยว่าจะเป็นยังไงถ้าได้อยู่กับเขา หรือได้มีขาขึ้นมาจริงๆ แต่เมื่อเธอพาเขามาขึ้นฝั่ง ก็ได้มีมนุษย์หญิงคนหนึ่งเดินมา เงือกน้อยจึงรีบหลบ เธอแอบมองพวกเขา และได้เห็นว่าเจ้าชายได้คิดว่าหญิงที่อยู่ตรงหน้าเป็นคนช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เงือกน้อยจึงรู้สึกเศร้า เธอจึงตัดสินใจว่ายน้ำลงไปหาพ่อมดที่หุบเหวลึกสุดของท้องทะเล แล้วเธอก็เล่าถึงความรักและความปรารถนาที่อยากจะมีขา พ่อมดจอมเจ้าเล่ห์จึงเสนอข้อตกลงให้เธอ เขาบอกเธอว่า เธอจะสมปรารถนา แต่เพียงแค่ต้องแลกกับสิ่งเดียว คือจิตวิญญาณของเธอ ถ้าเธอขึ้นไปบนแผ่นดิน แล้วไม่สามารถตามหาความรักได้ จิตวิญญาณของเธอจะกลายเป็นของฉัน จนกว่ารักแท้จะผ่านมา เงือกน้อยก็ตกลง เธอได้กลายร่างเป็นมนุษย์ แต่เมื่อเธอไปหาเจ้าชาย เธอกลับพบว่าใจของเจ้าชายนั้นยังคงเป็นของหญิงที่เขาพบบนฝั่ง เมื่อเป็นแบบนั้น พ่อมดจึงตรงไปหาเงือกน้อย เพื่อจะมารับค่าตอบแทน เงือกน้อยก็ขอร้องอ้อนวอน แต่มันก็สายเกินไป หลังจากนั้นพ่อมดก็จับเธอขังไว้บนบก เพื่อที่ว่าเธอจะไม่มีทางพบกับรักแท้ได้ และพลังของเธอก็จะเป็นของเขาตลอดกาล เมื่อเล่าจบคุณย่าก็บอกว่าถ้าย่าเล่าความลับให้ฟัง พวกหนูจะเก็บความลับได้ไหม เพราะเรื่องที่ย่าจำได้มันไม่ใช่แบบนั้น เด็กทั้งสองคนก็ตกลง คุณย่าจึงได้เล่าต่อว่า เรื่องเริ่มต้นที่เด็กคนหนึ่ง เธอเป็นเด็กที่เชื่อว่านางเงือก นางฟ้า และเหล่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติมีอยู่จริง เธอมีนามว่าแอล แต่สุขภาพของแอลนั้นไม่ค่อยดีนัก เธอเป็นโรคที่แปลก ขนาดหมอยังไม่สามารถวินิจฉัยได้แน่ชัด เพราะเธอมักจะไอไม่หยุดและหายใจไม่ค่อยออก เวลาที่ออกแรงมากๆ อาของแอลจึงพยายามหาวิธีรักษาเธอทุกอย่าง อาของแอลนั้นเป็นนักข่าวหนุ่ม เขามีชื่อว่าแคม เขานั้นต่างจากแอลมาก เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งแคมก็ได้ถูกเจ้านาย สั่งให้ไปตามข่าวเรื่องน้ำยาวิเศษจากเมืองมิสซิสซิปปีที่ว่ากันว่ามีพลังรักษาโรคได้ แคมนั้นรู้สึกไม่ค่อยอยากทำ แต่มันก็ไม่มีทางเลือก เพราะเขาไม่อาจขัดคำสั่งของเจ้านายได้ เขาจึงหยิบข่าวนั้นขึ้นมาอ่าน ข่าวได้เขียนว่าน้ำอมฤตจากนางเงือกมหัศจรรย์ของมิสเตอร์ล็อก แล้วเขากับแอลก็ออกเดินทางไปยังเมืองมิสซิสซิปปี เมื่อไปถึงบ้านพัก คุณลอรีนเจ้าของบ้านก็ออกมาต้อนรับ เธอต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น แอลรู้สึกชอบมาก เธอวิ่งเล่นอย่างชอบใจ แล้วคุณลอรีนก็พาพวกเขาไปที่ร้านขายของชำ ลอรีนก็ได้แนะนำเพ็กกี้เพื่อนสนิทของเธอให้แคมรู้จัก พวกเขาแนะนำตัวกัน เพ็กกี้นั้นได้รู้สึกว่าแคมหล่อมาก เธอจึงได้พูดคุยกับเขา และแสดงสีหน้าแบบเห็นได้ชัด เธอยังได้พูดถึงเรื่องน้ำยาพิเศษที่ช่วยรักษาขาของเธอ แคมจึงเริ่มสนใจและอยากคุยกับเธอต่อ เพ็กกี้จึงบอกว่าฉันจะอยู่ที่โบสถ์ทั้งวัน คุณสามารถคุยกับฉันได้ที่นั่น แล้วถ้าคุณต้องการเชิญคนอื่นมาอีกก็ได้นะ โรลีนจึงรีบเรียกสติเพ็กกี้กลับมา แล้วบอกว่าพรุ่งนี้เจอกันที่โบสถ์นะ เพ็กกี้ก็ตกลงแล้วเดินออกไป แล้วพวกเขาก็ซื้อของกันต่อ เมื่อเวลาค่ำมาถึง แคมก็ได้พาแอลไปที่คณะละครสัตว์ของร็อก แอลรู้สึกเพลิดเพลินมาก แล้วเธอก็เข้าไปที่ทำนายดวงชะตา หมอดูก็ได้ทักเธอว่า หนูเป็นคนพิเศษที่สุดในโลก ในตัวหนูมีมนต์วิเศษทรงพลัง จิตวิญญาณของมหาสมุทร แล้วเธอก็มอบสร้อยไข่มุกให้แอล แอลก็กล่าวขอบคุณ แล้วแอลกับแคมก็ออกไปดูโชว์เด็ดของงาน มิสเตอร์ร็อกได้ออกมากล่าวเล่าถึงสิ่งที่เขากำลังจะโชว์ให้ทุกคนเห็น แล้วเขาก็เปิดผ้าคลุมออก เผยให้เห็นนางเงือกตัวเป็นๆ ทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น แอลก็ตื่นตาตื่นใจมาก เธอจ้องดูนางเงือกอย่างไม่ละสายตา แล้วทุกคนก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆนางเงือก แอลได้ตรงเข้าไปสัมผัสนางเงือก ราวกับว่าสื่อถึงกันได้ และพวกเขาก็ปิดผ้าคลุม แอลนั้นเชื่ออย่างสุดหัวใจว่านี่คือนางเงือกตัวจริง แต่แคมก็บอกว่ามันเป็นแค่กลหลอกตาง่ายๆ ร็อกที่ดูอยู่จึงพูดว่าที่นี่ไม่มีกลหลอกตาอะไรทั้งนั้น แล้วพวกเขาก็เดินออกไป แคมก็ได้เห็นว่าน้ำวิเศษที่มาจากนางเงือกนั้นขายหมดแล้ว วันต่อมาแคมก็ได้ไปที่โบสถ์ เขาได้ไปสัมภาษณ์คนที่ดื่มน้ำยาวิเศษ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้ำยานี้คือเวทมนต์ เพราะมันสามารถรักษาพวกเขาได้จริงๆ แคมที่ไม่เชื่อในเรื่องของเวทมนต์จึงสรุปว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเรื่องหลอกลวง เมื่อเวลาค่ำมาถึง เขาก็ได้เข้าไปขอสัมภาษณ์ร็อก ร็อกก็ให้อนุญาต เขาจึงถามร็อกว่าคุณช่วยบอกได้ไหมว่ามันช่วยอะไรคุณบ้าง ร็อกก็ตอบว่าคุณคงถามลูกค้าของผมมาหมดแล้ว พวกเขาบอกคุณว่าไงล่ะ แคมก็ตอบว่าพวกเขาก็เล่าแต่เรื่องแปลกๆ ร็อกจึงพูดแทรกขึ้นมาว่าคุณไม่เชื่อ แคมก็ไม่ตอบตรงๆ และพยายามถามเขาต่อว่าน้ำนั้นมาจากไหน คุณทำมันได้ยังไง ร็อกก็ไม่ยอมเผยให้เขารู้ พวกเขาทั้งสองดูจะคุยกันไม่ค่อยถูกคอ จนสุดท้ายร็อกก็ได้เชิญแคมออกไป โดยที่เขาไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย วันต่อมาแคมก็ได้ไปเดินเล่นกับแอลในป่า พวกเขาทั้งสองได้บังเอิญไปเจอกับหญิงคนหนึ่ง แอลนั้นจำได้ทันทีว่าหญิงคนนี้คือนางเงือก นางเงือกก็ไม่ปฏิเสธ แล้วแอลก็สงสัยและถามนางเงือกว่าทำไมคุณถึงมีขา นางเงือกจึงตอบว่านางเงือกจะมีขาช่วงน้ำลงแต่นี่เป็นความลับนะแล้วเธอก็พูดต่อว่ารู้ไหมที่ที่ฉันจากมามีเทพนิยายเรื่องของเด็กผู้หญิงที่เกิดบนผืนดินแต่ได้รับพรหัวใจของนางเงือกแคมจึงถามเธอว่างั้นคุณมาทำอะไรในป่านางเงือกก็ตอบว่าฉันแค่มาเดินเล่นเฉยๆไม่ได้หรอคะก่อนแคมจะได้ตอบอะไรแอลก็ตัดบทถามชื่อของนางเงือกเธอจึงตอบว่าอลิซาเบธและพวกเขาก็แนะนำตัวกันขณะคุยกันร็อกก็ได้ส่งกระแสจิตเรียกอลิซาเบธกลับไปเธอจึงรีบบอกลาพวกเขาและเดินออกไปเมื่ออลิซาเบธกลับไปเธอก็ได้เห็นเพื่อนของเธอกำลังถูกผู้คุมสัตว์ทำร้ายเธอจึงตรงเข้าไปช่วยในด้านของแคมเขานั้นก็ได้แอบมาที่คณะละครสัตว์ในเวลาปิดทำการเขาเดินเข้าไปสำรวจในนั้นจนได้ยินบางอย่างเขาจึงตรงเข้าไปแอบฟังร็อกนั้นคุยกับผู้คุมว่าเขาเห็นสิ่งที่พิเศษที่ไม่ได้เห็นมานานอาจเป็นคนที่กำลังตามหาอยู่แล้วแคมยังได้แอบเห็นตอนร็อกเล่นเปียโนเพื่อปลดล็อกตู้เก็บของในตู้นั้นเขาได้เก็บขวดที่บรรจุบางอย่างที่เรืองแสงไว้แล้วสักพักหนึ่งแคมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงมันเป็นเสียงที่ไพเราะมากแคมจึงเดินตามเสียงไปจนได้เห็นว่าเสียงนั้นมาจากอลิซาเบธแล้วเขาก็เผลอทำของล้มจนทำให้อลิซาเบธตกใจอลิซาเบธจึงถามเขาว่าคุณมาทำอะไรที่นี่แคมก็ขอโทษอลิซาเบธก็พูดต่อว่าคุณไม่ควรมาอยู่ตรงนี้เขารู้ทุกอย่างแคมก็ถามว่าใครรู้คุณพูดเรื่องอะไรทันใดนั้นร็อกก็เข้ามาแคมจึงแก้ตัวไปว่าผมแค่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้ำยาวิเศษร็อกจึงเชิญเขาออกไปแล้วบอกว่าผมไม่อยากเห็นคุณบุกรุกพื้นที่เราอีกแคมจึงกลับไปเมื่อเวลาค่ำมาถึงลอรีนก็ได้พาแคมกับแอลมาร่องเรือที่เป็นความภาคภูมิใจของมิสซิสซิปปีระหว่างที่แอลกำลังสนุกกับลอรีนแคมก็ขอตัวมาทำงานที่ห้องเขาได้เขียนบทความบอกเล่าว่านางเงือกไม่มีอยู่จริงและสักพักหนึ่งอลิซาเบธก็ได้มาส่องดูเขาและเดินหลบไปแคมจึงตามออกไปแต่เมื่อตามหาเธอไม่เจอเขาก็กลับไปที่ห้อง
วันนี้ Giant Slot ขอนำเสนอโปรร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ กับโปรฝาก สามสิบเก้า บาทรับถึง หนึ่งร้อย บาท และโปรโดนใจขาใหญ่ทั้งหลาย นั่นก็คือโปรรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดฝาก มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ที่คอมเมนต์เลยจ้า ย้ำนะคะ อยู่ที่คอมเมนต์จ้า
ก็พบว่าอลิซาเบธนั้นกำลังนั่งอ่านบทความที่เขาเขียนอยู่ พวกเขาจึงพูดคุยกัน แคมก็พยายามถามอลิซาเบธว่าน้ำวิเศษนั้นมันจริงหรือเปล่า อลิซาเบธก็ตอบว่าฉันเชื่อว่าเวทมนต์อยู่ในอะไรหลายอย่าง และมีอยู่ในน้ำด้วย แต่ไม่ใช่น้ำของเขา ไม่ใช่น้ำของร็อก ระหว่างคุยกัน แอลก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ เมื่อแอลเห็นอลิซาเบธ เธอก็ชวนอลิซาเบธไปเต้นด้วยกัน พวกเขาเต้นกันอย่างสนุกสนานและสักพักหนึ่งเพ็กกี้ที่ดูสภาพไม่ค่อยดี ก็ได้ตรงเข้ามาหาแคม เธอกล่าวบอกแคมว่า ฟังนะฤทธิ์มันจางไป แคมก็ถามว่าอะไร เพ็กกี้ก็ตอบว่าเวทมนต์มันคงอยู่ได้ไม่นาน เธอต้องระวังผู้ชายคนนั้นให้ดี อย่าปล่อยให้เขาเข้าใกล้หนูน้อยคนนั้น ไม่งั้นเธอจะต้องเน่า แคมถึงไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็ตกลง แล้วเพ็กกี้ก็เดินออกไป แล้วเอลก็มาจับมือแคมและลากเขาให้ไปเต้นกับอลิซาเบธ เขานั้นเต้นไม่ค่อยเก่ง ทั้งสองจึงเต้นรำกันไปจนล้มไป แล้วอลิซาเบธก็ลากแคมไปดูพระจันทร์ อลิซาเบธนั้นจ้องดูพระจันทร์อย่างจริงจัง ก่อนจะหันมามองแคม แคมจึงถามเธอว่าทำไมคุณถึงมองผมแบบนั้น พวกเขาคุยกันไปมาจนรู้สึกต้องใจต่อกัน ทั้งสองเกือบจะจูบกัน แต่เสียงกังหันเรือที่ขูดกับก้อนหินก็ได้เรียกสติพวกเขากลับมา แคมจึงพูดว่าดูเหมือนกังหันจะติด เราคงต้องรอให้น้ำขึ้น อลิซาเบธจึงพูดว่าน้ำขึ้นเหรอ แล้วเธอก็มีสีท่าที่แปลกไป เธอครุ่นคิดได้สักพัก แล้วก็บอกว่าฉันขอโทษ ฉันต้องไปแล้ว แล้วก็วิ่งออกไป เธอได้โดดลงไปในน้ำ แล้วร่างกายของเธอก็เปลี่ยนเป็นนางเงือก แคมที่เห็นว่าเธอโดดลงไปในน้ำจึงโดดน้ำตามเธอลงไปด้วย เขาได้ว่ายตามเธอไปเรื่อยๆ จนไปถึงที่ลับตาคน พวกเขาจึงพูดคุยกัน แคมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ยังไง อลิซาเบธก็บอกว่าคุณไม่เข้าใจหรอก แคมที่เหมือนจะตกหลุมรักเธอแล้ว จึงบอกว่าผมอยากเข้าใจ อลิซาเบธจึงเล่าว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ฉันเคยมีอิสระอยู่ในทะเล แต่ฉันถูกหลอก เขาเอาส่วนหนึ่งของฉันไป แล้วตอนนี้เขาก็ยังเก็บมันไว้ ดังนั้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ฉันก็ต้องไปด้วย แคมจึงเดาว่าล็อบน่ะเหรอ อลิซาเบธก็พยักหน้า แล้วเธอก็พูดต่อว่า เขาพาฉันเดินทางไปตามเมืองต่างๆ มาหลายปี เอาน้ำในอ่างที่ฉันว่ายใส่ขวดขายเป็นน้ำยาวิเศษ แคมจึงได้รู้ความจริงทั้งหมด แล้วแคมก็บอกว่าจะช่วยเธอ ขณะคุยกันร็อบก็ได้ส่งกระแสจิตเรียกให้เธอกลับไป แคมก็ไม่อยากให้อลิซาเบธไป แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก เธอหยุดมันไม่ได้ เธอจึงรีบว่ายน้ำตรงกลับไป และเมื่อแคมกลับมาบ้าน เขาก็ได้พบกับข่าวร้ายว่าแอลนั้นหายตัวไป เขายังได้เจอขนนกในห้องของแอล เขาจึงจำได้ว่าขนนกนี้มันเป็นของผู้คุมสัตว์ เขาจึงรีบตรงไปที่คณะละครสัตว์ในด้านของแอล เธอนั้นถูกจับตัวมาจริงๆ แล้วเธอก็ได้พบกับอลิซาเบธ แอลจึงพูดกับอลิซาเบธที่อยู่ในห้องขังว่า เขาบอกว่าหนูมีหัวใจนางเงือก แล้วมันเป็นเวทมนต์ที่ทรงพลัง อลิซาเบธก็บอกว่าหนูมีจริงๆ และบอกเตือนเธอว่า แต่ระวังนะ เขาเป็นคนไม่ดี เดี๋ยวสักพักหนึ่งผู้คุมก็มาพาตัวแอลออกไป ร็อกก็ได้เข้ามาคุยกับอลิซาเบธ อลิซาเบธได้บอกให้ร็อกปล่อยแอลไป และบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเธอ คุณมีฉันแล้ว แต่ร็อกกลับพูดว่าเด็กคนนั้นคือคนที่ตามหา และฉันตั้งใจที่จะกำจัดเธอจากโลกนี้ไป แล้วชิงพลังเธอมาให้หมด แล้วเขาก็เดินออกไป ปล่อยให้อลิซาเบธรู้สึกโกรธแค้น ร็อกนั้นได้ตรงมาหาแอล เขาพยายามพูดหว่านล้อมเธอ บอกว่าจะทำให้เธอสมปรารถนาทุกเรื่อง แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะแอลนั้นไม่ยอมถูกหลอกง่ายๆ ขณะเดียวกัน แคมก็ได้เดินทางมาถึง เขาได้รีบตรงไปตามหาแอล และโชคดีที่เพื่อนของอลิซาเบธได้แอบมาช่วยเขาด้วย เธอได้พาแคมไปที่แอลถูกขัง แคมจึงรีบช่วยแอลออกมา ทั้งสองกอดกันอย่างดีใจ แล้วแอลก็บอกแคมว่าเราต้องช่วยอลิซาเบธ เพื่อนของอลิซาเบธก็บอกว่าเธอหนีไปโดยไม่มีจิตวิญญาณไม่ได้ ถ้าทำอย่างนั้นเธอจะตาย ร็อกได้ซ่อนจิตวิญญาณเธอไว้ ฉันไม่รู้ว่ามันซ่อนไว้ที่ไหน ซึ่งโชคดีที่วันนั้นแคมแอบได้เห็น เขาจึงเดาว่าน่าจะเป็นสิ่งนั้น พวกเขาจึงรีบตรงไปที่ห้องของร็อก แล้วแคมก็ลงมือเล่นเปียโนเพื่อปลดล็อกตู้ลับ และนำจิตวิญญาณออกมา แอลก็รู้สึกถึงมันได้ สักพักหนึ่งเพื่อนชายของอลิซาเบธก็ตรงเข้ามา บอกว่าได้เวลาแล้ว และพวกเขาก็ออกไปที่งานโชว์ ขณะที่ร็อกกำลังพูดนำเสนอนางเงือก เพื่อนของอลิซาเบธก็ได้ใช้พลัง จนทำให้รู้ว่าเธอเป็นแม่มด เธอได้ใช้พลังทำให้เวลาณที่แห่งนี้หยุดหมุน เมื่อทุกคนในนั้นหยุดนิ่ง เธอก็บอกว่าเราต้องรีบแล้ว ฉันตรึงไว้ได้ไม่นาน และพวกเขาก็รีบไปนำตัวอลิซาเบธออกมา แม่มดยังได้ทำให้น้ำลงชั่วคราว เพื่อทำให้หางของอลิซาเบธกลายเป็นขา แต่มันก็แค่ช่วงเวลาสั้นๆ แล้วพวกเขาก็รีบวิ่งออกไป พวกเขาได้ตรงไปที่รถไฟ เพื่อจะมุ่งหน้าพาอลิซาเบธไปที่มหาสมุทร เมื่อไปถึงรถไฟ แอลก็มีอาการไอ แคมจึงป้อนยาให้เธอ แล้วเขาก็นำจิตวิญญาณมอบให้อลิซาเบธ เธอรู้สึกดีมาก และกล่าวขอบคุณแคม และสักพักหนึ่งเวลาที่คณะละครสัตว์ก็หมุนต่อ เมื่อร็อกรู้ว่าอลิซาเบธหายไป เขาก็โกรธมาก และรีบตรงไปหาจิตวิญญาณที่ห้อง และเมื่อเขารู้ว่ามันหายไป เขาจึงยิ่งโมโห และสั่งคนไปจัดการ แล้วเขาก็ตรงไปที่รถไฟ เขาได้ใช้พลังทำให้รถไฟหยุด จนทำให้เห็นว่าเขานั้นไม่ใช่นักมายากลธรรมดา แต่เป็นพ่อมดที่มีฤทธิ์ แม่มดจึงบอกให้ทุกคนรีบไป เธอได้พาพวกเขาวิ่งออกไปที่รถ พวกเขาจึงเดินทางด้วยรถต่อ เมื่อขับไปได้สักพัก แอลก็มีอาการไอขึ้นมา แต่ยาของเธอนั้นได้ตกที่รถไฟ แคมจึงบอกให้แม่มดหยุดรถ และกลับไปที่รถไฟ แต่แอลก็ขอร้องว่าหนูจะอยู่ อลิซาเบธเป็นเพื่อนหนู เลิกทำเหมือนหนูเป็นเด็กสักที หนูไปไกลได้มากกว่านี้ เชื่อหนูเถอะ ขอแค่ครั้งนี้ แคมจึงยอม แล้วแม่มดก็สัมผัสได้ว่าผู้คุมสัตว์อยู่ใกล้ๆ เพื่อนชายของอลิซาเบธจึงอาสาอยู่ต่อสู้กับผู้คุมสัตว์เพื่อยื้อเวลาให้ และพวกเขาก็เดินทางต่อ เดินทางไปได้สักพัก อลิซาเบธก็เริ่มเปลี่ยนร่างเป็นนางเงือก แคมจึงเร่งให้แม่มดขับไวกว่านี้ แต่รถเจ้ากรรมก็ดันดับไปดื้อๆ พวกเขาจึงต้องลงเดินเท้า แคมได้อุ้มอลิซาเบธไว้ แต่ขณะที่พวกเขากำลังจะไป ร็อกก็ได้ตามมาทัน แม่มดจึงอาสาอยู่เพื่อยื้อเวลาไว้ให้ แต่แม่มดก็ถูกจัดการอย่างง่ายดาย พอเธอมีพลังที่อ่อนแอกว่าร็อก โชคดีที่เพื่อนชายได้ตรงเข้ามาช่วยเธอไว้ เธอจึงรอดมาได้ แล้วร็อกก็ใช้โอกาสนี้วาร์ปไปหาแคม แคมได้ตะโกนออกไปอย่างโมโหว่า ผมไม่ให้คุณเอาตัวเธอไปหรอก ร็อกจึงใช้พลังผลักเขาออกไปอย่างง่ายดาย แล้วแม่มดก็ตรงเข้ามาหาอลิซาเบธ อลิซาเบธจึงมอบจิตวิญญาณของเธอให้ เพื่อเสริมพลังให้แก่แม่มด ดวงตาของแม่มดจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แล้วเธอก็ใช้พลังนั้นสาดใส่ร็อก แต่มันก็ไม่ได้ผลอย่างที่หวัง แล้วร็อกก็ตะโกนว่า ไม่ว่าเจ้าหรือใครในโลกก็เอาชนะข้าไม่ได้ แอลจึงเอื้อมมือมาจับที่มือของแม่มด ทันใดนั้นพลังมหาศาลที่มาจากหัวใจนางเงือกของแอลก็ได้ส่งมายังแม่มด เมื่อพลังของทั้งสามรวมกัน พวกเขาจึงใช้พลังนั้นจัดการกับร็อก จนร็อกหมดสภาพ แล้วแคมก็ได้ผลักร็อกให้ตกลงไปในทะเล จนเขาสิ้นฤทธิ์ ขณะเดียวกันอลิซาเบธก็มีอาการแย่ลง พวกเขาจึงต้องรีบพาเธอไปที่ทะเล เมื่อไปถึงทะเล อลิซาเบธจึงฟื้นคืนกลับมา และเธอก็ได้เป็นอิสระอีกครั้ง แอลก็กอดแคมอย่างดีใจ แล้วเธอก็ไอออกมาอย่างหนัก อลิซาเบธจึงว่ายน้ำกลับขึ้นมา เธอได้พาแอลลงไปในน้ำ สักพักหนึ่งก็พากลับขึ้นมา อาการของแอลก็ดีขึ้น เธอหยุดไอ อลิซาเบธจึงได้บอกว่าน้ำลึกนั้นมีมนต์ขลัง เหมือนกับความรักของเธอ เมื่อใดก็ตามที่เธอหายใจไม่ออก เธอก็แค่ต้องไปว่ายน้ำ แล้วพวกเขาก็บอกลากัน แคมกับอลิซาเบธก็ได้จูบกัน แอลก็ยืนมองอย่างชอบใจ หลังจากนั้นแคมก็กลับมาเขียนบทความเรื่องของเงือกน้อยแห่งมิสซิสซิปปี แคมก็ถามรอรีนว่า คุณคิดว่าจะมีใครเชื่อไหม รอรีนก็ตอบว่าสำคัญแค่ตัวคุณเชื่อก็พอ แคมก็รู้สึกเห็นด้วย แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่คุณย่า เธอเล่าต่อว่า แล้วนางเงือกก็ได้มอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้เขา นั่นคือความรัก ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เธอก็จะอยู่กับเขา แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ก้มจูบหลานๆของเธอ แล้วเด็กๆก็ถามอย่างสงสัยว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นกับแอลล่ะคะ ทันใดนั้นคุณย่าก็ไอออกมา คุณย่าจึงบอกเด็กว่าได้เวลาต้องว่ายน้ำ แล้วเธอก็เดินออกไป ปล่อยให้เด็กทั้งสองเกิดความสงสัย เด็กๆจึงเดินตามคุณย่าไป แล้วทั้งสองก็ได้พบกับความจริง ว่าย่าของเธอก็คือแอล จนอึ้งไปตามๆกัน แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง